เป็นอะไรที่มั่นคงเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นอะไรที่เป็นชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยเอาไว้เป็นงานอดิเรก บางคนเนี่ยเห็นเขารวยเพราะว่าขายของออนไลน์ ก็ไม่อยากเรียนหนังสือแหละ ออกมาขายของออนไลน์ ในที่สุดก็เลยลืมเรียนหนังสือ หลวงพ่อคิดว่าหาเงินได้ก็ดีนะ ขายของได้ออนไลน์ก็ดีแต่อย่าลืมเรียนหนังสือ เรียนหนังสือไปด้วยเพราะมันมีความจำเป็นที่มั่นคงกว่าถ้าเรามีความรู้มันก็ต่อยอดความคิดไปได้ ความสามารถกับความรู้เนี่ยบางอย่าง มันมาคนละยุคคนละสมัย บางคนสามารถในการร้องเพลงก็ไม่ต้องเรียนหนังสือเลย ไปไหนล่ะ ไปฝึกเต้นเหมือนกับ Blackpink เขาก็ไปฝึกเต้นโอ้โหสนุกสนานแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังทำเงินได้
น้องลิซ่า
แล้วก็มาเติมวิชาความรู้ทีหลังก็มี เพราะฉะนั้นหลวงพ่อคิดว่า พ่อแม่อยากจะให้เป็นก็ต้องมาดูว่าลูก ชอบไหม ถ้าลูกไม่ชอบก็อย่าคะยั้นคะยอลูกให้ลูกเขาเลือกเส้นทางของเขาเพราะเราให้ชีวิตแต่วิถีชีวิตเป็นของเขา
ค่ะ